รายการต่อไปนี้เป็นรายการเฉพาะผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง และเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา เด็กและเยาวชน อย่าหาทำ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับแอดมิน Ufacafe777 เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาลองเล่นสล็อตจากค่าย PG นะครับ เว็บ Ufa Cafe นะครับ มาวันนี้เรามีเงินหลักร้อยนะครับ เดิมพันทีละ 12 บาทนะครับ มาไหมมาไหมมาไหม โอ้โหมาแล้วครับ อะไรกันครับเนี่ย มาไปกัน ไปต่อกันเลยข้าวครั้งแรกคูณ1โอเคนี่ครั้งแรกไม่ต้องห่วงนะครับ เหลืออีก9ครั้งนะครับ สมัครวันนี้มีโปรโมชั่นเด็ดๆดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆอีกตามเคยนะครับ โอเค สมัครสมาชิก200 บาทรับฟรีร่ม1คันนะครับไม่ต้องห่วงเลยหน้าฝนแบบนี้ออกไปไหนก็ไม่ต้องห่วงนะครับ โคตรคุ้มสุดๆมารางวัลเมกะแล้วเหรอสุดยอดอ่ะ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นครับเนี่ย500 กว่าบาทแล้วครับโอ้โหโอ้โห เดิมพัน12 บาทนะครับ มา เรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ก้อนโตอีกแล้วครับทุกคน โคตรเจ๋งเลย72 บาทไป คูณ7แล้วครับเหลืออีก3ครั้งเรายังมีหวังนะครับ อ๋อคูณ8โอเคไปต่อเลย ไปเหลืออีก1ครั้ง โอ้โห คูณ10ครับเน้นๆดอกนี้ ยูฟ่าคาเฟ่ไม่ทำให้ผิดหวังจริงนะครับ โคตรเจ๋งเลยเนี่ยอยู่บ้านเฉยๆไม่มีรายได้ใช่ไหม มีเงินในบัญชีหลักร้อยก็ทำรายได้หลักพันได้นะครับ โอเคเงินรางวัลรวมเท่าไหร่ 1,510 บาทนะครับเบ็ด12 บาท โอเค วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สนใจสมัครสมาชิกลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับขอบคุณครับ